เดียออนครับทุดลาล่าแค่สองดอลล่าแคแค่อาบกระป๋องนะกระปองห้าดลล่าะสายนิกเศร้าเพียนรลวงซ้อมแต่ลายเศร้า เโลมส my friend ัีเยร์เ็ปส็คลเมนาะเป็นซ่เโลมจะเป็นส้ขัเจ้าเกสิอยู่อ่วิสั See you next year and you got to be here next year. Thank you. See you next time Take, Be careful no No DUI though. I love you all my fan, my friend, FC everybody. Alright, thank ka, uh, um, I love you. Yeah. Thank Don't you. See I, you next time. I know. know the no, well, no. trend but no, people still no, hang no, around. No. ขอขอบใจพี่น้องใชคำา่าพึ่งน้องเข้าไปไขทางมูแตเวลานอกไห้นองก็ต้องท่านที่คำา่าพึ่งน้องการันญชิงได้สิ้ชุดไปแล้วแต่ว่าคนกันยังแห้งเร่าอยู่เนาะการเปลี่ยังานกลับก็ยังแห้งเร้าอยู่เนาะแต่เวทีใหญ่กาได้สิ้นชุดกันเรื่องแล้วแต่ผู้คนยังแห้งเร่านะ ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเขาไม่มีกำหนดที่โปรจะให้เราสุดแล้วแต่ทุกท่านแต่ส่วนมากแล้วจะเป็นคนต่างประเทศคนเราก็แค่ไม่กี่คนนะเรเป็นคนที่ส่วนมาก,กเป็นเด็กเด็กนะชาวหนุ่มคนหนุ่มเป็นคนสเปนเป็นคนเป็นคนนา,ามอะไรน,น,นะกนะติดตามไปอย่าเอย่ง next year hopefully <laughs> but you y have fun แต่ว่าเอเชียไนท์ก็ยังเปิดอยู่เนาะเอเชียไนท์ก็ยังเปิดอยู่เออหมายความว่าเป็นบาร์ของเอเชียนไนท์ก็ยังเปิดมาแล้วเออก็เป็นของคนลาวเฮานี่ล่ะแต่ว่าเอเชียไนท์เป็นเป็นที่ดังในสุดเออเป็นที่ดังในสุดของอ่าบาร์อยู่ในพอร์เบิดเนาะก็ประมาณนี้อย่าทานกินซากของเบียร์เนาะเบียร์นี่ขาย2ดอลแล้วหลังจาก5ดอลาขาย2ดอลแล้ว ทานซื้อเหมาเลยก็ได้ปองละสองดอนมีซื้อมาบ้านก็ซื้อได้เนาะบ่เป็นยัง <c oughs> อ่ากำซ้ำราคานอกกับแพ็คแพ็คก็ราคานอกหนึ่งฟ่าเบียร์ปองนี้อนอกก็เป็นบาดอลล่าหนึ่งเนาะประมาณสามพันอกีบเนาะอ่าประมาณนี้ับเวลานี่ยเป็นกาสิ้นสุดแล้วเนาะหกโรงแรมแต่ว่าห้างขายเครื่องยขายอยู่ขับเจ้าสิบกว่าปิดคลิปเลยเนาะอย่าลืมกดไลค์ให้ขับ,บยนะบินดีกดติดต,ตาม มานั่งถ้ากินเป็นไก่เมื่อไหร่จะเมื่อนี่แหะเ mm hmm. ออแตขอคุนนั้นเข้ามาชมนะ,ะการเลือเล่อยก็จิตชุดแล้วขอบคนเข้ามาชมยินดีกดไลค์กดติดตามนะ,นะ Thank you for watching so I see you next clip Bye bye Good luck people